สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงเที่ยง พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวดาวบ้านนาเพิ่นมามัดข้าวซอย
ขอบคุณขอบคุณได้หลายเพิ่น
ต้องขอบบุญขอบคุณบ่าวดาวบ้านนา
พี่น้อง มีผลประโยชน์ได้อย่างมาบัดนี่ เมื่อกี้ตัวเป็ด ถ้ากูมีเป็ด กินตัวไก่แทน
เอากินต้มเป็ดนั่นแหละถือแล้วไก่จับบ่ได้
พี่น้องก็ดีว่า
สวัสดีเพื่อนพี่น้อง
มาแต่ละที่บ่ได้อีหยังมีแต่กินกับกิน
วางอีกเลย
ก็อยู่ได้ย้อนกินแล้วพี่น้องคันบ่ได้กินก็อยู่บ่ได้
อะไรอิหยังอันนี้
อันยังอันมัด โอ้ย
มัดแล้วเว้ยตัวนี้มันมือเจ้าของ
เฮาก็สิขึ้นไปค้นข้าวซอยพวกน้องแทนกับน้องไม้ก่อนให้ทุกคนมัด จ๊ะเอ๋ หญ้าลายลี ถูกพอน้องแทนกับน้องไม้ ล่มแล้วพี่น้องเอ้ยไข่แน่ แค่แต่ว่ามีลมออกมาพี่น้องเอ้ย ถ้ามันสั่นแล้วพอแห้ง ทั้งหมัดทั้งคนพี่น้องมื้อนี้ ยันพายุมา เก็บให้มันเบิดเด้อ มันสิบ่ล่มบ่ลงให้ใหญ่นะ มันน้ำลาย
สวัสดีพี่น้อง คนเขา
ลมแห้งพี่น้องเอาดึกเอ้า มัดเขา
ออกมา
ไป ห้องไผ ดีป้าลุงนะแม่ พุ่นให้ใหญ่พู หรือว่าเสียเอาให้น้อยก่อนบ่ นี่เอาให้น้อยก่อนนี่ แม่น้องดำมาแต่ไสเนาะ พากันเห็ดว่าวบ่เนาะนั่นน่ะ พุ่นอาบน้ำมีทั้งน่ะ โอ้ย น้องดำอาบน้ำมีน้องพุ่น จะมาแต่ไสป้า ฮะ ไปนะแม่ไหม ขนข่าวขึ้น สามีเฮาเลยกะออดาบันนาเลยกะน้องเสลามัดอยู่ลุ่มพุ เฮาขึ้นมาคนอยู่เทิง ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมัดกะเรือ 3-4 ไห้กะแล้วมัดนะ แล้วก็เหลือแต่คน ทิ่มเทื่อละลายมัดในลาด งัวอยู่ไสเดียวนี่
ว่าแดงว่าเดิน
มันเข่าตายเฮ้ย เก็บมาทั้งตัวหนาผู้ไหม พี่เอามาขึ้นทั้งหลังพี่ กางเกงพี่น้อง เดี๋ยวคันได้ไปตลาดนัดมื้อแรกเขาสิซื้อมาให้ใหม่ ซื้อกางเกงขายาวให้น้องใหม่ใหม่ มันแห้งหลายอยู่เนาะ มันสิมากินข้าวดำมันแห้งหลาย เกี่ยวท้อนข้าวดำนะอยากเด้ น้องทรายน้องดำ ย่างน้ำลังกันลงมา เดี๋ยวเพิ่นสิพากันไปใส่เนาะ เอารถมาขนข้าวซอยเองบ่เฮ้ย เอามาเอามามาแก่คนละคันนี่มันจังแล้วไว้นี่ไว้ไว้ หมอน่ะหยุดแหละหมอน่ะนะหมอน่ะย่านเฮาหมอน่ะนะหมอนี่น่ะบ่ย่านห้องเอานะแม่น้องโตน่ะ ห้องเอาน้องโตน่ะไว้ไว้ เอารถมาแก่ข้าวซอยข่อยนี่ว่าไว้ เอามารถนะ อึ้ง เอาข้าวมาแก่ซอยข่อยนี่เอ้ยเอารถมาแก่ข้าวซอยข่อย หกล้อพุ่นน่ะ ถือคนละคันละคัน เทียงนาน้องดำ น้องดำก็อยู่ในเทียงหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดว่าวอยู่กับพ่อ มาแต่โรงเรียนเลย พูน พูน แล่นออกมาส่องบางยังเนาะ สิพากันไปใส่เนาะซองไอ้น้องนะเนาะ แบกไปหมัดเดียว เออเอาไปหมัดเดียวไปแล้วจึงมาเอาใหม่มันหนัก น้องดำแลนว่าว แลน ย่างไวๆเนี่ยกว่าเฮ้ย มาแต่ไส ฮะ มาแต่เอาโหลดไปดุดน้ำโย่ โหลดอยู่ใช้ดุดน้ำได้ โอ้ยดำมันตาสีข้างไปกระโดนแถวว่าวนะดำ เอาเลยเอาเลย เที่ยวกินแต่ข้าวโพดโพแม่น้องดำน่ะ ไปใส่อีกบัดนี้เฮ้ย หึ พูนสบายดีป้าลุงอยู่พูน พูน แลนว่าว ปุ่นว่าวเพิ่นอยู่เทิงผ้าพูน ตามันสีลงแท้ดำว่าวนะดำ มาแต่ไส น้องใหม่คนเก่ง เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สบายดี